นี่ซื้อมาฝากเด้อนี่ซื้อมาฝากเพิ่นโอ้ทิวทัศน์ธรรมชาติยามแลง
ตัวนี้ตัวนี้มาได้หนีได้นี่
เออเนี่ยอันนี้นี่นี่
อ่า
ตอนลงสัมผัสอันบักนัดนั่นเด้กี้น้อย
อืม
ป้าโตะนี่เฮ็ดบัด
สุดเล่งได้บางนัดนะแบก
เฮ็ดบัดคือลูกกูก็ดอก
ป้า
บางนัดได้ใช้ก่อน
มาเบิ่งเนื้อหันอันอีโตะ
บางนัดได้ใช้ก่อนนะ
มันแม่นไผอันนี้โย
กับสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว LOYKHAM Channel เนาะสวัสดีสบายดีบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวขอกราบขอสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนบ่ว่าจะเป็นอ่าต่างประเทศนำเนาะวันนี้เป็นฤกษ์ยามงามดีออกมาเยี่ยมหญิงแม่เพิ่นเนาะเปียกสองเฒ่า นี่อยู่บ้านยางค้ำเด้อนี่โอ้ทิวทัศน์ธรรมชาติยามแลงนี่ป้าดตัวงามอีหลีท่านผู้ชมเอ้ยรอบแลงโอ้อันนั้นก็จะเป็นกองข้าวเพิ่นเนาะอ้าวเดี๋ยวพาย่างเข้าไปเบิ่งในเถียงอ่าโตได้ข้าวหลายพากันแยงอยู่สองเฒ่า
ท่านในเบิร์ดได้ภาคนะคุณ
เออยังอยู่
หน้าภาคนั่นก็มีนะ
เอ๊ะ
คนมาแต่ภาคนั่นคนนี้นี่
ว่าคือคนไกลถ้าก็บ่ไปกองอยู่พุ่นซะ
บอกว่าจะพูดตัวนั้นกี่หน่อยนะ
อืม
ตัวนี้ตัวนี้มาได้หนีได้นี่
เออเนี่ยอันนี้นี่นี่
อ่า
เอ้าไอ้เตาะมาละ
หน้าพุ่นกองอยู่พุ่นที่ปันอยู่ภาคนั่น
ฟันอยู่พูดตัวน่ะ
เออเขาไอ้เตาะมาละ
จ้ะดูแล้ว
เถียงเนาะนี่พากันนอนไร่นอนนาเผาข้าวเลยเนาะบ่เผาก็บ่ได้
มันสวยเสือมาดูเอ้ยมันแบบสวยกระดอกกระเดี่ย
อืมอันนี้ซื้อมาฝากเด้อนี่ซื้อมาฝากเพิ่นมาเล่นนำเนาะถ่ายคลิปพร้อมเอาไปไว้ลง YouTube มาให้ลูกให้หลานเบิ่ง <laughs> นี่สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะในช่องผู้ติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะมื้อนี้เป็นเรื่องงามงามดีเลยมาเล่นนำอีกเพราะว่ามาว่านนี่ค่ำโพด
อืม
สิจับกล้องมาถ่ายก็ได้
แล้วแล้วบอกกี่หน่อยมื้อนี้
มื้อนี้บ่มื้อนี้ยังก็ <laughs> ยังบ่แล้วคือเก่า
บอก
โอ้ยอยากไปแล้วทางนี้อยากไปไทยแหล้วเนาะของก็แพงแพง
แม่มันนะเดี๋ยวรถสิมาตัดมื้ออื่น
<coughs> ฮะ
รถสิมาตัดมื้ออื่นนี่สิเอารถตัด
เอารถตัวใดตัดรถดูด
บ่
รถอัน
ตั้งแต่พุ่นดักกี่หน่อยนาก็เห็นเด็กกกถงคุมมุมพุ่นน่ะ
เออ
ลงขึ้นมาพี่น่ะ
โหยังบักหลายๆ
อันเขาทามนั่นแฮงจบเป็นจุกเป็นจุกอยู่ทางดุมนี่วันทางมอนมาไถปีน่ะ
อืม จานงองน่ะก็บอกโทรให้มาลิ้นนำอยู่ในมิดซอยม้อยเนาะ
อืออันเพิ่นโทร
ออกมาพี่มานาสองเถื่อแล้ว
เพิ่นนั่นโทรมามื้อนี้เพิ่นว่าว่าอันบ่ทันได้แล้วเพิ่นว่ายังนาไหหนึ่งเจ้าว่าสิมาเพิ่นว่า
อืม บรรยากาศยามแลงมันก็งามอยู่ได้บ้านเฮาเด้
อืม อืม
ไปอยู่พุ่นก็เห็นตั้งแต่ภูผาแหล้วกับต้นยาง มาอยู่พี่ก็ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพาท่านผู้ชมเบิ่งนำหึ
สูงจะบ่ บ่พี่น้อง สูงจะบ่ภูก็ได้
โอ้มันก็ลิบบัวลิบหางแหล้วภูนี่
อย่าไปขึ้นภูขึ้นผาเด้อย้านเด้อ
ว้ายไปสิไปขึ้นเนาะภูผาเดี๋ยวเบิ่งสูงก็สูงเดี๋ยวตกลงมาก็หักตายบ่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่เฮ็ดได้ใด <laughs> สบายดีสบายดีเด้อใครที่เข้ามาเบิ่งไปไว้ลง
อืม
YouTube พูนพ่อก็ได้
อืมกองข้าว
เฮ็ดเวียก
อืม
มาเยี่ยมยามเนาะของเขาก็อยู่พูนคนลูกชายก็เอาลูกเอาเมียเบิดเนาะยังแต่สองเฒ่า <laughs> เมื่อยแล้วเฒ่าแล้วเฮ็ดเวียก อืม
มื้ออื่นหั้นรถอีตาลอยสิมาตัดมื้ออื่น
อืมใช้รถตัดเอา
อืมตัดเอา
ถ้าแต่มัดเนาะบัดนี้
สามารถ
ไอ้ผู้บ่สิมามัดซอยบัดนี้
เออเสียงงงแหล้ว
อาจารย์งองพร้อม
อืมมื้ออื่นเพิ่นมื้ออื่นมื้อฮื้อเพิ่นสิก็แล้วเพิ่นก็มาแล้ว
โทษนะยัง
อันนั้นก็พาออกไปทำงานไว้บ่นั่นก็ได้
ทำงานแหละซุมื้อนี้ของก็แพงไปตลาดมื้อนี้น้อยเดียวหนึ่งเบิดตั้งว่า
โอเค สิเว้าเถียงอัน
สี่ซ่าห้าแสนโอ้ยแนวนี้หาตาย
อันเงินแสนสามแสนเราไปตลาดที่ต้นๆแตนๆโอ้ยคุมื้อนี้
อยู่บ่ได้ อืม น้อยเดียวหนึ่ง
อืม
ถือมาสิมีเพียงหลาย แพง ยากไปเบิดเศรษฐกิจบ้านเราอะ
งานนี่บ่เคยได้ร้อยได้ปีปีกายนี่หั้นไปเก้าสิบปีนี้หั้นร้อยแล้วล่ะนี่ร้อยปลายแล้วล่ะพุ่นมันสิไปได้อยู่ทางพุ่นเขามันมา
อืม อืมพุ่นเด้อนาบ่ก็สุดเล่งเลยพุ่นเนาะพู้
มา
เราเคยมาดำอยู่
อืมมา
มาดำกับเสี่ยวเราเสี่ยวเสี่ยวง่องมาดำซอยเสี่ยวง่องเนาะเพิ่นก็ไปดำซอยเรามาดำซอยเพิ่นหว่านกันไปหว่านกันมาแต่คราวยังบ่เอาเมีย
แม่
บัดนี้เอาเมียแล้วอยู่นาไผนามัน
เฮ็ดตั้งแต่เก่า
ยากเพื่อจะมาหากัน
เป็นบ่าวเป็นหยัง
มาแหม
ว่าแม่กลายไปเพิ่นก็โอ๊ยตุลูกกูก็เพแล้วเนาะนี่หญ้าก็บ่มีแล้วแม่ว่า
ได้ใช้โรงงานบ่
ไปโรงงาน
อืมเขาบ่เอาอันนั้นเอาหญ้าเอาหยังมาใส่ได้แต่บักพรสิเฮ็ดหยังเป็นบักพรก็ได้
มาลง อืม
เด็กน้อยรุ่นใหม่เขาบ่จักแนวเฮ็ดอันนั้นก็
อันดาดานบ่น่ะพี่น้อง
น้องแหละอันนั้น
น้องคิงๆเออลูกน้าสาวก็สายน้องแหละ
ลูกลูกน้าสาว ลูกน้องแม่
อืมเป็นอยู่นำมันก็ได้ ลางมื้อก็อีพรมาขายน้ำก็ได้
อืม บัดบางเทื่อมันก็เมือบ้านมันก็คือกับเราหั้นนะวัยรุ่น
หาเงินก็ยังว่า
ปะให้มันไปเที่ยวแหล้ว สิไปให้มันเฮ็ดแต่เวียกหั้นมันก็เบื่อ
กินแลงกับเพียงลูก
โอ้ย มื้อนี้พากันได้ไปซื้อซี้นหมูเด้อมากินมื้อนี้
หมูอีโซก็ซื้อขาเป็ดมาขาน่ะ
แพงแพงเดะหมูก็ดาย
แพง
เออ มื้อหน้า เอ้ย
แม่ก็เห็นมื้อนั้นมื้ออันโตอันลงสัมภาษณ์อันบักนัดนั่นเด้กี้เนาะ
อืม
ป๊าดโตอันนี้เพียงบัด
สุดเร่งได้บักนัดน่ะแบก
เพียงบัดคือลูกกูก็ดอก
ป๊า
บางนัดได้ใช้ก่อน
มาเบิ่งนะหั่นอันอีโต
บางนัดได้ใช้ก่อนนะ
มันแม่นไผอันนี้โย
อยู่พู้นแหละ
บ่าว
จันทน์พู้นแหละ
อันนี้มันเป็นบ่าวหลอยได้แม่เอ้ยตายแล้วว่ะบ่จือฮอดลูกฮอดเต้าเนาะอีแม่ก็ได้เบิ่งหน้าหาคือว่ะ
อืม มืดลงมืดลงละ
อืมมืดลง
แสงก็เริ่มเบิดแล้ว
อืม
อ้าวจะสบายสักเสือเนาะ
มาชมบรรยากาศเนาะ
ไปดูแล้วกับปลาเด้
มาเยี่ยมสองเฒ่า
เอาไปยองใส่น้ำก่อน
อืมไปจมไปอาบน้ำ
อยู่ดีมีแรงอยู่ติแม่
เออก็อยู่ดีมีแรงอยู่นี่แม่จะเฮ็ดเวียกได้
อืม
โอ้เห็นได้พอกันได้
มื้ออื่นนี่ฮะแท่งโลตัสแท่งจ้างคนอีโตเฮ็ดมื้ออื่นนี่ค่ะ
อืม
จ้างอันถ้ามันก็หลายสองคนผัวกับเมีย
เขาเจ้าแล้วแหล้วเนาะนี่เนาะจางๆ
เออเขาเจ้าแล้วบ่เจ้าแล้วบ่ดอก
นี่มันจ้างคนนี่นะตอนนั้นก็ได้จ้างคนเพิ่มนะตอนนั้นแล้วไว้
จ้างคนน่ะตัวนั้นกันจังไวพอวิฝากเงินมาสี่พันน่ะ
คิดอยากจ้างอยู่เดะเราก็ได้นะนะ จักมันจะบ่มีคนไปไผก็เฮ็ด บ่เห็นหน้าหวังหั้น
โอ้ยเขาเจ้า
อยากเฮ็ดให้มันแล้วนะ อยาก
แม่น
อยาก อยาก อยากไปนะ
โยมันยัง
อยากไปหาเงินแหล้ว
มันยังน้อยแล้วก็ไปแล้วลูกเอาเอาหัดเอากินนมงัวแล้วบ่อีนางน้อยค่ะ
หัดแล้ว
อืมมันสิเจ็บนมแล้วแม่ว่า
<laughs> โอ้ย เบิดแล้วเด้อ
กินอยู่บ่นมก็ได้กินนมกวดค่ะ
หึ
กินอยู่บ่นมกระป๋องหั้นกินแล้วบ่
กินแล้ว
อืม
กินอยู่มันก็กินบางเทื่อมันก็บ่อยากนะ กุมให้กินแล้วก็
อืม
มันหิวมันก็กินนั่นแหละเด็กน้อย
มันหิวก็กินน่ะ
เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็
ได้ก็ได้พวกนั้นยังหนุ่มอยู่แล้วหาอย่างก็ได้
มาเยี่ยมยามถามข่าว
อืม
เขาเฒ่าแล้วก็จ้างแล้วหาเงิน
หาเอาลูกเอ้ย
นี่หั้นแหละ
เอาแต่พวกมีรู้แล้วจังได้ได้อย่างก็ได้แนวได้
ไม้ยางหั้นแม่สิจงไว้ให้ลำหนึ่งไม้ยางค่ะคันสิเฮ็ดเรือนก็ได้ยังไม้ยางใหญ่สองลำเอาให้อีผู้ลำหนึ่งกับโตแน่
ก็งามอยู่นะ
อืม
ทุ่งไร่ทุ่งนาก็ได้ เอ้า ท่านผู้ชมเอ้ย ก็สิบ่มีหยังหลาย มาเยี่ยมยามแม่ เพิ่นอยู่นอนอยู่นาพู้นแหละเนาะ เฮ็ดนำข้าวนำน้ำเพิ่นก็ได้ ก็สิบ่มีหยังหลายแหละ บ่าว LOYKHAM ก็ได้ออกมาแล้วก็ได้ของต้อนมาฝากเพิ่นมามื้อนั้นก็มันค่ำโพดแล้วก็ อ่า มาเผามาพังเลยเนาะ ค่ำโพด เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่าว LOYKHAM ขอลาไปก่อนเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ่าว LOYKHAM สิไปเฮ็ดหยังก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แหน่เด้อ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ